สวัสดียามบ่ายครับพี่น้อง อยู่กับช่องบ่าวฟรีสไตล์เราครับมื้อนี้ มาหาเห็ดครับมื้อนี้ เฮาสิมาหาเห็ดผึ้งพี่น้องเอ้ย ได้ข่าวมาว่าเห็ดผึ้งมันออกพี่น้อง เห็ดผึ้งหยังนะต่อ เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดผึ้งเขา ถ้าบ่มีก็เฮาก็สิเอาเห็ดสุกอย่างเลยเนาะครับ มากับต่อฟรีสไตล์คือเก่าครับ ทีมงานสองคน ผุ่นย่างผุ่นละ เอาละพี่น้อง จังไดก็ไปลุ้น ไปชม ไปเก็บนำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย มาตอนบ่ายมื้อนี้ พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งขมนี่พี่น้อง ดอกสิบ่ใหญ่ปานใด ช่วงนี้กำลังออก ดอกสิประมาณนี้พี่น้อง เห็ดผึ้งขมนี่ ตรงนี้มันสิคือฮังผึ้ง แต่เห็ดผึ้งขมตัวนี้แซ่บคือกันพี่น้อง ไปเรื่อยครับ นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งบักอึ เห็ดผึ้งฟักทองพี่น้อง กินได้อยู่นี่ หายากจนพี่น้อง พี่น้อง พ้อเห็ดกอครับ เห็ดกอแดง สองดอกพี่น้อง เมื่อกี้ได้ไข่เห็ดละโงกมาครับ บ่าวฟรีสไตล์มาให้ นี่ ไข่เห็ดละโงก เห็ดละโงกเริ่มกลับมาอีกแล้วพี่น้อง ม่วนแท้ โอ้ นี่เห็ดกออีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดกอแดงก็เอาครับ รวมๆ กัน เห็ดผึ้งบ่ทันได้เลยพี่น้อง หายากจนว่า ผสมกันพี่น้อง นี่ไข่เห็ดละโงกครับนี่ 10 กว่าหน่วย เห็ดละโงกเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย เงียบๆ เด้อครับ หม่องนี้ละ เดี๋ยวผมสิมาเอา หม่องคลิปแรกที่ผมได้เห็ดละโงกเป็นหมู่นั่นพี่น้องเนี่ย หม่องนี้ละ มันออกอีกรอบนึงละ รอบสอง เดี๋ยวเจอกันแน่พี่น้อง รอชมครับ เห็ดผึ้งขมจักดอก นี่จักดอกล่ะ สองดอกนี่บ่ ดอกน้อยๆ นี่บ่ โอ้ย เห็ดผึ้งขม นี่
ดอกมัน เห็ดผึ้งอันเหลือง ดอกน้อยแท้เนาะ พูดออกไปฮอดมือพุ่นตัวต่อ เขาขาจอยแห้งเนาะตอนเนาะ
เออหายากเติบเนาะเห็ดตัวนี้
โอ้เห็ดของแสบเว้ย
ของแสบต้องหายากเป็นธรรมดา
ยากกว่าแนวอื่น
บ่เห็นว่ามันสูบ่ดอกคือกูคือเห็น
ออกไปหอดใจวะกูออกไปหาบักตอดอกเดียวนี่กูได้สี่ดอกนึง
เป็นหยังไงต้น
โอ้ยมีแต่เห็ดผึ้งตัวนี้
เหลือง
มันออกยาวเลยบอกให้แซม
โอ้ยเพื่อพ่อวังเสากูนั่งเก็บจนเหงา ดอกนึงไว้มาแถวนี้ตัวนี้
นี่นั่นให้ได้
พี่ละล่ามมาทั้งพี่ละ
นี่โอ้เห็ดเพิ่งเขาเพิ่งตองตัวนี้เพิ่งเขา
นี่อันนี้
นี่ซองหาแถวนี้
นี่แตนให้ได้หลายอยู่ ได้
แต่ดอกน้อยๆ
นี่ยายมาทางนี้ยายมาทั้งพี่นี่ต้องมีละนี่ทั้งพี่
ตอนนี้ก็สิไล่อย่างเดียวบอกบ้านก็ได้
บ่ ย่านมึงเห็นแตน โอ้เบิ่งมันเถา
นี่ยายมาทางนี้พี่
บ่ย่านมึงเห็นแตนตัวกู
เอา ผมมีตัวยายผมกับบาปตี
โอ้ยไล่สดไล่บ่ซะละลาเอ้ย ใส่ละคือบ่เห็น เบิ่งไงสิมันออกอยู่มัน
เห็นบ่
โหดเนาะ
บ่ใช่มันเขาไปอยู่แน่นี่มันเลย ใหญ่ๆบ่เห็นพ่อดอกไม้
ผมกับบ่เห็นคือกัน ผมซองเบิง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตาตาดีก็ไม่
ธรรมดาของแสบก็ต้องหายาก หายากเป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วบ่
บัวครับ หาเคลียร์เบิ่งก่อน
เออนั่งเอาคนเดียวเลยบอกพระ
โอ้พี่น้องเฮ็ดหายากนี่พี่น้องเอ้ย เพีย เห็ดผึ้งพี่น้องนี่ นี่ครับของแสบเลยพี่น้อง นี่ เห็ดผึ้งตองพี่น้อง ของแสบครับ กำลังออกเลยพี่น้องช่วงนี้ คนหาหลาย ของแสบของแสบพี่น้องหายากพร้อม เพิ่งได้ซ้ำนี้เองครับคนแตกบึมๆอยู่ ต้องเร่งมือดีพี่น้องหายากครับ
เห็ดขม
พอแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งผม นี่ หลายแห้งพี่น้องนี่ นี่พี่น้องมีดอกงามๆเลย พี่อีก พี่น้องเอ้ยหลายจัง เนาะหาเบิ่งอีกก่อน หายากเติบเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งตัวนี้ เบิดแล้ววะพี่น้อง ได้ 10 ดอกอยู่ เดี๋ยวหาอีกก่อนพี่น้อง คนแตกบึมๆ ครับ คนเคลียร์บึมๆ นี่ต่อฟรีสไตล์ ต่อฟรีสไตล์ มาเคลียร์นำเขาแม่
มันบ่แม่นเห็ดละโงก คือหมู่สูไปเก็บเด้อวุ้ย
มันจังสิแนมเห็นเลยเนาะ
เห็ดละโงกมึงแล่นใส่เลย
เก็บเอา อันนี้
นี่บ่
มันขม
สองดอกนี่บ่ เออ
เอาอันนี้ไปเห็ดละโงกมาได้ใส่สองสามดอก
ใส่เห็ดละโงก
แล้วเห็ดอีหยัง
ละโงก
ไข่เห็ดละโงก
มันแม่นบ่ โรยพาเบิ่งก่อน
แม่นใส่เบิ่ง
แม่นอยู่ดอก เห็ดละโงกยังอยู่วะ
โอ้ย หายากคักเนาะ
ก็ออกอยู่นี่เนาะ
เคลียร์แตกบึมๆ อยู่
เมื่อน้ำตาเจ้าของ เครื่องมาแต่แล้วมันถึงเวลามันแท้เลย
ดอกหนึ่งแล้ว เห็ดผึ้งขานกยูง อ้วนๆ เลย กลับได้ละพี่น้อง เห็ดมีอยู่พี่น้อง แต่มันกำลังออกพี่น้อง มันออกดอกหน่อยๆ นี่ครับ ได้ส่ำนี้เห็ดผึ้ง พอแกงอยู่พี่น้อง บ่หลายปานใด เอาละพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้มาเก็บเห็ดพี่น้อง พอได้แกงแลง มื้อนี้มาบ่ายดอก บ่ายโมงกว่าๆ ละพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจกันพี่น้อง นี่กลับแล้ว ผลงานก็สิได้ส่ำนี้พี่น้อง คนหลายแฮง ต้องเคลียร์เอาเห็ดตัวนี้หายากเติบพี่น้อง มันบ่ทันใหญ่นี่ มันกำลังดอกน้อย กำลังแซ่บพี่น้อง กำลังจุ่มๆ เอาละ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนนะพี่น้องเอ้ย ขอลากันไปหม่องป่านี่เลยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าครับ